สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้แพทริกจากช่อง EAZY IT นะครับจะมาสอนเพื่อนๆในการสร้างกราฟ ที่สามารถแสดงถึงช่วงข้อมูลได้นะครับ โดยกราฟตัวนี้เนี่ยจะเป็นในลักษณะกราฟเส้นที่มีจุดแสดงข้อมูลที่ต่ำที่สุด และจุดที่แสดงข้อมูลที่สูงที่สุดอยู่ในกราฟตัวเดียวกันนะครับ ซึ่งกราฟเนี่ยจะเป็นในลักษณะที่เพื่อนๆเห็นในหน้าปกคลิปนะครับ ก็วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าจะสร้างกราฟในลักษณะนี้ยังไงนะครับ ครับสำหรับขั้นแรกนะครับให้เพื่อนๆเตรียมข้อมูลก่อนนะครับ โดยข้อมูลที่ผมจะมาสร้างกราฟนะครับ ก็จะเป็นข้อมูล 3 คอลัมน์นี้นะครับ โดยคอลัมน์แรกเนี่ยคอลัมน์ B เนี่ยจะเป็นข้อมูลชื่อประเทศ คอลัมน์ C เนี่ยจะเป็นข้อมูล income หรือว่ารายได้นะครับที่ต่ำที่สุดของประเทศนั้นๆนะครับ ส่วนคอลัมน์ D เนี่ยจะเป็นข้อมูลรายได้ที่สูงที่สุดของประเทศนั้นๆนะครับ ส่วนคอลัมน์ E เนี่ยจะเป็นการเอาสูตรจากตัวคอลัมน์ D มาลบ C นะครับ ก็คือส่วนต่างระหว่าง D กับ C ก็คือ 50,000 ลบ 18,000สำหรับประเทศไทย ก็จะเป็น 32,000 ส่วนคอลัมน์สุดท้ายจะเป็นตัว dummy นะครับ ซึ่ง dummy เนี่ยจะเป็นข้อมูลที่เราตัวเลขที่เราใส่เข้าไปเพื่อที่ว่าจะได้ adjust ตัวกราฟให้มันเป็นไปตามที่เราต้องการได้นะครับ โดยข้อมูลตรงนี้นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องเรียงตั้งแต่มากไปหาน้อยนะครับ ก็คือตามตัวคอลัมน์ที่เราเรียงนะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆมีข้อมูลอยู่แค่ 3 ตัวนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็น 0 1 2 นะครับ ส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆมีข้อมูลมากกว่านี้มากกว่า 5 ตัวเป็น 7 ตัวนะครับ ก็ต้องเริ่มที่จาก 0 1 2 3 4 5 6 นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ก็คือต้องใส่ตัวเลขเนี่ยแทนในช่อง dummy หรือคอลัมน์ dummy นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวการสร้างกราฟนะครับ ก็ให้เพื่อนๆลากคลุมข้อมูลตั้งแต่ B3 จนไปถึง E8 นะครับ แล้วหลังจากนั้นมากดที่ insert แล้วก็มากดที่ตัว chart insert column or bar chart แล้วก็มาเลือกที่ 2D bar แล้วก็มาเลือกที่ตัวที่ 2 stack bar นะครับ กด ไปได้เลย หลังจากนั้นเพื่อนจะได้กราฟในหน้าตาลักษณะนี้มานะครับ ก็ลบไอ้พวกที่มันไม่ค่อยเกี่ยวออกไปก่อนนะครับ ผมไม่เอาตัว title แล้วก็ ตัวข้างล่างเนี่ยก็ไม่เอาด้วยนะครับ ก็ลบออกไปเลย หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เพื่อนๆมากดที่ตัวชาร์ตตัวไอ้แท็บสีตรงกลางนะหรือแท็บสีส้มเนี่ย แล้วมาคลิกขวานะครับ แล้วก็มาเลือกที่ select data แล้วก็เอามันออกนะครับ ก็คือตัว highest sale เอ้ย highest income นะครับ แล้วกดโอเคไป จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆมาดูที่กราฟที่มันเป็นสีน้ำเงินนะครับ หรือว่ากราฟตัวที่มันชิดริมด้านซ้ายนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยให้เปลี่ยนเป็น no fill นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ ดับเบิลคลิกที่ตัวกราฟขึ้นมา มันจะขึ้น format data series ขึ้นมา จากนั้นเนี่ยตรง column fill เนี่ย ให้กดที่ no fill ไปเลยนะครับ ก็จะได้กราฟหน้าตาลักษณะนี้มาแล้ว ครับจากนั้นนะให้เพื่อนๆไปกดที่ตัว vertical axis นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกไปนะครับ ซึ่งมันจะขึ้น format axis ขึ้นมา หลังจากนั้นเนี่ยให้ไปกดตรง axis option นะครับ แล้วก็ไปกดที่ axis option อีกทีหนึ่ง จากนั้นเนี่ยมากดที่ category in reverse order ติ๊กถูกไป แล้วก็ปิดตัวนี้ไปนะครับ โอเค เราจะได้กราฟหน้าตาลักษณะนี้มาแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราต้องมีการเพิ่มข้อมูลเข้าไปนะครับ โดยการไปกดที่คลิกขวาก็ได้นะครับ ไปกดที่ select data หลังจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆไปกดที่ add นะครับ series name เนี่ยพิมพ์คำว่า row ไปก็ได้ แล้วก็ตัว series value นะครับ ให้ลากคลุมตัว dummy ไปนะครับ ก็คือตัวคอลัมน์ F4 เซลล์ F4 ไปถึงตัวเซลล์ F8 นะครับ แล้วก็กดโอเคไปอันนี้ไม่ใช่ลบออกไปก่อน เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วกดโอเค แล้วก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ พิมพ์คำว่า series high เข้าไปอีกทีหนึ่ง แล้วก็ series value เนี่ยให้ลากคลุมเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือ F4 ไปถึง F8 แล้วก็กดโอเคไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ไปกดตัวโอเคครับ จากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆไปกดที่ตัวกราฟนะครับ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็มาเลือกที่ตัว Change Series Chart Type นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่ามันจะมี low กับ high อยู่นะครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราสร้างตะกี้นี้นะครับ ให้เปลี่ยน chart type จาก stack bar เป็นตัว XY scatter นะครับ เช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัว high ก็ทำแบบเดียวกัน ก็เปลี่ยนเป็น XY scatter แล้วไปกดโอเคนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆมาดูนะครับว่าตัวกราฟของเพื่อนๆเนี่ย scale ด้านขวาหรือว่า secondary axis เนี่ย secondary vertical axis เนี่ยมันเป็นจากตัวเลขไหนไปถึงตัวเลขไหนนะครับ จะเห็นว่าตัวเนี้ยมันจะเป็น 0 ไปถึง 4.5 แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องทำแค่ถึง 4 เท่านั้นนะครับ ไม่งั้นข้อมูลมันจะเกินออกไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องกำหนดตัว range ข้อมูลตามตัว dummy นะครับ ก็คือ0ถึง4ดับเบิลคลิกไปนะครับ แล้วก็ไปกดที่ format data axis format axis เด้งขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปกดที่ตัว axis option กดที่ axis option อีกทีหนึ่ง maximum เนี่ยให้เปลี่ยนเป็น 4 นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆไปกดที่จุดๆนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวาแล้วกด select data หลังจากนั้นเนี่ยให้ไปกดที่ตัว row นะครับ แล้วก็ไปกด edit มันจะมี series x value ที่ยังไม่มีตัวข้อมูล เราให้ใส่ข้อมูลไป ในตัว คอลัมน์ที่เป็น lowest income นะครับ แล้วกดโอเคไป จากนั้นเนี่ย high เนี่ยก็ทำเช่นเดียวกัน มากดที่ edit นะครับ แล้วก็ series x value เนี่ยให้ลากคลุมตัว highest income ไปก็คือ D4 จนถึง D8 นะครับ แล้วกดโอเค หลังจากนั้นเรากดโอเคทีหนึ่ง เพื่อจะเห็นว่าเราได้กราฟนี้หน้าตาลักษณะนี้มาแล้วก็คือใกล้ใกล้ความจริงเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ สิ่งที่เราต้องทำหลังจากนี้นะครับ เราต้องเอาจุดตัวนี้มาอยู่ตรงกึ่งกลางนะครับ วิธีทำก็คือว่าเราต้องไปกดที่ดับเบิลคลิกที่กราฟสีเขียวๆนี้นะครับ แล้วก็มันจะขึ้นตัว format data series ขึ้นมา หลังจากนั้น gap width เนี่ยให้ลากไปสุดก็คือ 500%เลยนะครับ แล้วก็ตัว series overlap เนี่ยก็ลากไปที่ 100%เช่นเดียวกัน จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆไปกดที่ตัว vertical axis นะครับ หรือว่าตัวแกนตั้งดับเบิลคลิกไปนะครับ จะขึ้นตัว format axis ขึ้นมา จากนั้นเนี่ยให้ไปดู axis position นะครับ ให้ไปเปลี่ยนจาก between tick marks เนี่ยเป็น on tick marks นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ไอตัว กราฟเส้นของเราเนี่ยมันอยู่ในระนาบใกล้เคียงกับตัว วงกลมแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ตรงนี้มันเป็นข้อจำกัดนิดนึงนะครับ ว่าตัวข้อมูลที่เป็นชุดที่อยู่บนสุดกับล่างสุดเนี่ย คือมันอาจจะไม่ได้สวยงามเท่าตัวที่มันอยู่ตรงกลางนะครับ ตัวนี้เนี่ยยังหาวิธีแก้ไม่เจอเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆมี solution อื่นๆนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆไป กดที่ตัวไอเส้นตรงไส้ในมันนะครับ จะเห็นว่ามี data format data series ขึ้นมา หลังจากนั้นไปกดที่ fill and line นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็ไปกดที่ ตรงนี้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องทำให้ตัวเส้นตรงนี้ครับ มีการถูกบังไปด้วย ตัวขอบหรือว่า border นะครับ หรือว่าตัวนี้เราก็จะให้มันถูกบังด้วยตัวขอบสีขาว color เนี่ย มันจะตั้ง default เป็นสีขาวอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ให้เพื่อนๆไปกำหนด width เพิ่มขึ้นมานะครับ จะเห็นว่า กราฟเนี่ยมันเล็กลงไปนะครับ เพื่อที่ว่า ตัว เพราะว่าตัวกราฟ border หรือว่ากราฟขอบมันจะเข้าไปบังตัวไส้ในนะครับ เราจะเห็นว่ามันก็จะสวยงามมากขึ้นนะครับ โอเค เราได้หน้าตาลักษณะนี้มาแล้ว ผมก็อยากเปลี่ยนสีให้เป็นสีเทานะครับ ตรงนี้ก็คลิกมาที่อันเดิมแล้วก็ fill and line แล้ว color จากสีเขียวก็เป็นสีเทา ซึ่งตรงนี้มันแล้วแต่ที่เพื่อนๆชอบเลยนะครับ ก็อันนี้ไม่ได้มีตัวผิดถูกอะไรนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะที่จะเปลี่ยนสีตัวไอ้วงกลมตัวนี้นะครับ แล้วก็ขยายมันด้วย ก็มากดที่ตัววงกลมนะครับ แล้วก็จะขึ้น format data series ขึ้นมา หลังจากนั้นมากดที่ fill and line เหมือนเดิม แล้วก็มากดที่ marker นะครับ marker เนี่ย color เนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ เพื่อที่แสดงตัวข้อมูลที่มันน้อยที่สุด แล้วก็เอาตัว border หรือขอบสีฟ้าออกนะครับ ก็มากดที่ no line หลังจากนี้ผมอยากที่จะเพิ่มจุดตัวนี้ให้มันขยายใหญ่ขึ้นนะครับ ก็มากดที่ marker แล้วก็ตัว marker option นะครับ มากดที่ built in แล้วก็เพิ่มไซส์ผมอาจจะเพิ่มไซส์เป็น 7 หรือ 8 ก็ได้นะครับ แล้วก็ทำเช่นเดียวกับตัววงกลมด้านขวานะครับ มากดที่ built in แล้วก็ไซส์เพิ่มเป็น 8 นะครับ แล้วก็สีเนี่ยเป็นสีเขียวเพื่อแสดงถึงข้อมูลที่สูงที่สุด มันจะมีขอบติดมาอยู่นะครับ เราก็ no line ไปตรง border นะครับ เพื่อนๆก็จะได้กราฟหน้าตาลักษณะนี้มาแล้วนะครับ ซึ่งก็ยังมีบางส่วนที่เราอาจจะต้องมีการปรับแต่งเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่น ถ้าเพื่อนๆอยากที่จะทำให้ตัวสเกลด้านบนนะครับ ไม่ดูรกตากันจนเกินไปนะครับ ผมอย่างเช่น ตรงนี้มันเป็น 20,000 นะครับ หรือ 100,000 เนี่ยผมอยากขยับสเกลลดสเกลให้เป็น 20K นะครับ หรือเป็น 100K เนี่ยผมก็ดับเบิลคลิกไป ตรงตัวกราฟตัวแกนว่าไอแกน x นะครับ มันก็จะขึ้นตัว format axis ขึ้นมา หลังจากนั้นเนี่ยให้ไปกดที่ number นะครับ แล้วตรงนี้ติ๊กตัว link to source ออกนะครับ หลังจากนั้นก็ลบพวกนี้ออกไปให้หมดเลยตัว format cell แล้วก็พิมพ์ตัว sharp เข้าไป แล้วก็ comma แล้วก็ตัวฟันหนู แล้วก็ k นะครับ แล้วก็ฟันหนูตัวปิดนะครับ เสร็จแล้วกด add ไปนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นแล้วว่ามันก็จะปรับสเกลให้เราอัตโนมัติครับ นอกจากนั้นเนี่ยผมยังอาจจะอยากที่จะเพิ่มตัวเส้นแนวนอนเข้าไปด้วยนะครับ ก็มากดที่ตัวกราฟนี้ แล้วก็มากดที่ Chart Design นะครับ แล้วก็มากดที่ Add Chart Element แล้วก็ไปกดที่ตัว Grid Line นะครับ มาใส่ตรง primary minor horizon ไม่ใช่นะครับต้องเป็น primary major vertical นะครับ โอเค เราก็จะได้หน้าตาลักษณะนี้มาแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมอาจจะมีการปรับสเกลให้มันถี่น้อยลงนะครับ ผมก็ดับเบิลคลิกไปที่ตัวแกนด้านบนนะครับ แล้วก็มันจะขึ้นตัว format axis ขึ้นมา แล้วก็มาปรับตัว major unit เนี่ย major เนี่ยผมอาจจะปรับความถี่ให้เป็น 30,000 นะครับ มันก็จะลดลงหน้าตาก็จะสวยงามขึ้นครับ ตัวขวานี่เราไม่ได้ใช้นะครับไอแกน secondary axis secondary vertical axis นะครับ ผมลบออกไปเลย หลังจากนั้นเนี่ยผมอาจจะมีการปรับอีกเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เป็นการไปทำให้ตัวฟอนต์เนี่ยเด่นมากขึ้นก็ไปใส่ตัวหนานะครับ แล้วก็มีอะไรที่เราต้องการ อ๋อ โอเค แล้วก็มีในส่วนของตัว label นะครับ label ตรงนี้เราไม่สามารถที่จะให้ Excel เนี่ยมัน generate หรือว่าสร้าง label ขึ้นมาเองนะครับ เราอาจจะต้อง manual ทำนะครับ ซึ่งผมอันนี้ก็ manual เลยก็วงกลมนะครับ ลากวงกลมมาแล้วก็ใส่ text box เข้าไป วงกลมเนี่ยถ้าเป็นสีเขียวใส่ shape fill เป็นสีเขียวไป ให้แสดงถึงตัว highest Income นะครับ ตรงนี้ก็พิมพ์ปกติเลยไม่มีอะไร ยากแล้วนะครับ หลังจากนี้ โอเค highest income แล้วก็เอาพวกเส้นขอบออกนะครับ shape fill เป็น automatic by แล้วก็ shape outline เป็น no shape outline ไป แล้วก็ฟอนต์เนี่ยให้เป็นสีดำนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็มากดที่ home แล้วก็มากดที่ alignment นะครับ ตรงนี้ก็คลิกให้มันอยู่ตรงกลางหรือว่าตรงซ้ายก็ได้นะครับ โอเค จากนั้นเนี่ย ตรงนี้ก็เอาขอบออกก็ได้นะครับ shape outline ออก โอเค ได้ในลักษณะนี้มาแล้ว ทำให้เป็นตัวหนาหน่อยแล้วกัน หลังจากนั้นเนี่ยก็ทำเช่นเดียวกัน ผมก็กรอบ Ctrl C Ctrl V ออกมาได้เลย แล้วก็ตรงนี้ก็แค่เปลี่ยนเป็นสีดำไอ้สีแดงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น highest เปลี่ยนจาก highest เป็น lowest income นะครับ แล้วก็ อ่ะผมอยากที่โชว์ให้มันสวยงามมากขึ้น ก็ไปกดที่ view เอา grid line ออกนะครับ แล้วก็เอาตัวเส้นขอบนี้ออกด้วย กดที่ตัวนี้ดับเบิลคลิกไป แล้วก็ จะขึ้น format chart area ขึ้นมา border เนี่ย no line ไปนะครับ ก็ลากให้มันอยู่ใกล้ ๆ กัน โอเคครับ ก็จะเหมือนหน้าตาที่หน้าปกคลิปที่ผมโชว์ให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ ครับก็จบไปกับคลิปนี้แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด subscribe ให้ช่อง Easy IT เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปในอนาคตนะครับ วันนี้แพทริกจากช่อง Easy IT ก็ขอลาไปณที่นี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ